ลวงพ่อเหนี่ยงหลวงพ่อเหนี่ยงเขียนว่าหลวงพ่อเหนี่ยงเจ้าคณะอำเภอสองพี่น้องอันนี้ก็สุพรรณนะครับ อ่าอ่าก็แค่ แค่ซูมก็สวยแล้วครับ เนื้อฝาบาท เหมือนกันทุกเหรียญ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาชมเหรียญ กันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ผมนำเอาเหรียญ อันนี้เป็นเนื้อฝาบาทอีกเช่นเคยเราดูกันยาวๆอีกครั้งแล้วนะครับ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเหนี่ยงหลวงพ่อเหนี่ยงเขียนว่าหลวงพ่อเหนี่ยงเจ้าคณะอำเภอสองพี่น้องอันนี้ก็สุพรรณนะครับ วัดชื่อวัดสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณ ที่หลวงพ่อเหนี่ยงบางคนอาจจะไม่เคยได้ยิน ไม่ค่อยได้ยินผมก็ไม่ค่อยได้ยินแต่เข้าไปใน Google เขาบอกว่าท่านนี้เป็นอุปัชฌาย์ของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำเชียวนะครับ ไม่ธรรมดา ปีที่สร้างสองสี่หกแปดเรามาดูกันปีสองสี่หกแปดอีกสองปีก็ร้อยนะครับ อายุหมายถึงอายุเหรียญนะครับ เนื้อฝาบาทหลวงพ่อเหนี่ยง เป็นเช่นไร อ่าอ่าก็แค่ แค่ซูมก็สวยแล้วครับ เนื้อฝาบาท เหมือนกันทุกเหรียญ เพื่อนๆดูนะไม่แตกต่างนะเนื้อฝาบาทขึ้นชื่อว่าเนื้อฝาบาท เมื่ออายุอันนี้ผ่านไปเกือบร้อยปีเพื่อนๆดูสีสันจะขึ้น ชักขึ้นชักสวย ลวดลาย แล้วก็เหมือนเดิมสนิมสังกะสีลามขึ้นมาจากทางขอบเหรียญ คือถ้ามองผิวเผินก็ ก็จะมาทักกันว่าเป็นเป็นกรอบพลาสติกไม่ใช่นี่ให้ดูกัน นี่นี่นี่อันนี้มีจุดเด่นอยู่อย่างหนึ่งเพื่อนๆดูตรงรอยตรงนี้ รอยตรงนี้มันจะคมมาก ให้ดูเพื่ออะไรเพื่อว่าเพื่อนๆลองจินตนาการว่าถ้าเขียนก๊อป <laughs> มันจะมนครับ จุดพวกนี้ครับจุดเล็กจุดน้อยพวกนี้เอาไว้ดูได้ อันนี้เราก็มา แวบดูไอ้ตัว อ่านี้ อ่าดูดูวงเล็บวงเล็บตัวนี้ เหมือนเคยครับพอเนื้อหาสาระเก่า ไอ้เหรียญเก่าๆมันก็จะเหมือนกันคือ การแกะมันก็จะคม นะครับไอ้ตรงนี้เห็นไหม ถ้าเพื่อเพื่อไปส่องเหรียญไหนนะแล้วตรงนี้มันมนแล้วก็ โอเคครับ <laughs> แล้วเนื้อก็จะไม่ได้อย่างนี้ด้วย เนี่ยๆเพื่อนๆดูตรงนี้ไม่มีทางไม่มีทางหลงเหลือให้เห็นเลยนี่ อันนี้ผมว่าไม่ไม่ใช่ลักษณะปั๊มขยื่นลักษณะว่าแกะลงไปก่อนแล้วก็ผิดตำแหน่งไปนิดนึงหรือเปล่า เพราะถ้าขยื่นไอ้ตรงนี้ก็ต้องขยื่น เหมือนเหมือนเหมือนก็แกะตอนแรกแกะตำแหน่งนี้แล้วขยับ ทีหลังอ่ามันแก้ไขไม่ได้มันก็ต้องติดมาด้วย อ่าเนี่ยครับเพื่อนๆ น่าจะใช่เพราะเพราะตรงอื่นมันก็ไม่ขยื่น อ่าตัวยอยักษ์ก็ไม่ขยื่นถ้าขยื่นก็ต้องขยื่นกันทั้งแนวแหละครับน่าจะน่าจะมาร์กจุดผิดตอนแรกแล้วก็ นะครับเพื่อนๆอ่ะเรามาดูเนื้อกันดีกว่าตาม คอนเซปต์ของของช่องนี้นี่ครับเนื้อฝาบาท เนื้อที่มีอายุ อายุผ่านไปออกไซด์ของโลหะก็จะปรากฏเช่นนี้ หลากหลาย สวยงาม นะครับเพื่อนๆดูหลากหลายสวยงาม จะไม่ซ้ำแบบให้หนูเพื่อนเพื่อนๆที่ดูเหรียญที่ผมรีวิวมาแล้ว ก็นับเป็นสิบเหรียญจะไม่ซ้ำแบบกันเลยนะครับ ใครจะมาบอกโรงงานเดียวกันมันมันก็ไม่ได้นะครับนะ เห็นหลวงพ่อเหนียงนี่ก็เออเอาเพื่อนๆดูนี่ นี่ตอนเขารีดแผ่นนี่มันอะไรติดมาด้วยอะผมก็ไม่ทราบ นี่นี่นี่ก็ก็ ก็ได้เห็นอะไรอีกแบบหนึ่ง เห็นไหมครับ อันนี้ผมจะไม่มามาซูมเกี่ยวกับไอ้ตัวการแกะสักเท่าไหร่เพราะเพื่อนๆมองด้วยตาก็ชัดเจน เราดูเนื้อดีกว่าเห็นไหมครับเนื้อ เป็นเนื้อโลหะออกไซด์ปรากฏ หลากหลาย เป็นเหรียญที่ไม่ค่อยไม่ค่อยดังอ่ะนี่สองสี่หกแปดเพื่อนๆชัดเจน นี่คำว่าน้องเนี่ยคือสองพี่น้องนะครับเดี๋ยวเราดูด้านหลัง ด้านหลังก็เห็นร่องรอย ความเปลี่ยนแปลงของโลหะออกไซด์โลหะเช่นเดิมแต่อันนี้สังกะสีชักมานะครับชักเห็นละ เป็นเกล็ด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 เหมือนเดิม แล้วก็เป็นเหลืองเหลืองอ่อนเหลืองแก่เหลืองเข้มนี่ผมก็ว่าจะศึกษาอยู่เหมือนกันว่าคือ คืออะไรเหมือนกัน ถ้าเพื่อนๆท่านไหน มีความรู้ช่วย ช่วยมาขยายความรู้ให้เพื่อนๆท่านอื่นท่านได้รับทราบรับรู้ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูง นี่ครับเหรียญฝาบาท เนื้อ เทรนนี้เลย เนี่ย เพื่อนดูพร้อมผมไปไปเรื่อยๆ ฝาบาท เนี่ยครับเหมือนกันสนิมสังกะสีซึมเข้ามาจากทาง ขอบเหรียญ จากนี่นะครับอันนี้สวยอันนี้ทองแดงสนิมแหมสวยจริงๆไม่ได้ทำนะครับไม่ได้เอาสีแต้มนะครับสนิมมาเองอ่าเพื่อนๆดูความ สนิมมาเองเหมือนสีน้ำมัน นั่นเอากันอย่างนี้เลยเพื่อนๆดูสนิมมาเองครับเหมือนสีน้ำมัน งานศิลปะแบบไทยๆครับ สู้ของฝรั่งเขาสบาย แถมศักดิ์สิทธิ์ด้วย ครับเดี๋ยวเพื่อนๆชมในภาพมุมกว้างต่อไปเลยนะครับ ครับเพื่อนๆเป็นไงบ้างครับได้ชมรีวิวผมไปแล้ว ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นสามารถส่งเข้ามาที่ช่องได้นะครับ แล้วผมขอฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องต่อไปนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ